สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาคุยกันก่อนเข้าห้องผ่าตัดเนาะกับคุณเอนะครับคุณเอก็บินมาจากฝรั่งเศสเลยนะครับเพื่อที่จะมาเสริมหน้าอกไฮบริดนะครับที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
Dreamclinicth ครับ แนะนำตัวแล้วกันนะ
ค่ะชื่อเอ๋นะคะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอยู่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อ่า
บินมาครั้งนี้ก็ตั้งใจจะมา ทำศัลยกรรมกับคุณหมอทรงยศโดยตรงเลยค่ะ
คุณเอก็ทำร้านอาหารอยู่ฝรั่งเศสเนาะ
ค่ะ อยู่ฝรั่งเศสมา30กว่าปีแล้ว
อ๋อฮะก็ คือคิดเรื่องจะทำหน้าอกมาสักพักหนึ่งแล้ว
ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะก็หยุดหยุดคิดบ้างก็ แต่ตอนนี้ก็คือตัดสินใจ
คือตอนนี้ก็ทำงานร้านของตัวเองแล้วก็มีลูกก็โตแล้ว
โตแล้วค่ะลูก 23ค่ะ
20 กว่าปีแล้ว อ๋อแล้วก็เลยเราก็เหมือนให้รางวัลตัวเองไหมว่าเออเรา
ใช่ค่ะ
อยากจะปรับปรุงให้ตัวเองดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นเมื่อก่อนไม่มีเวลาอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ก็ตอนนี้ก็เราก็พร้อมเนาะ
อ่า หมายว่าเราก็พอมีเวลามากขึ้นแล้วก็เงินก็เก็บได้เยอะขึ้นมาก
ทั้ง เก็บ ค่ะใช่คือรางวัลชีวิตตัวเองค่ะ
ก็ เป็นรางวัลชีวิตเนาะ ในวัย50อันนี้
ใช่ค่ะ
เราก็ภูมิใจว่าเราก็ยังสวยได้อยู่อืม
ยังสวยได้อีกหลายปีก็ใช่ไหมคะเราก็โอเคงั้นก็
อืม เพราะเราก็
จัดการตัวเอง
สไตล์เราก็เป็นแต่งตัวก็บางครั้งก็ใส่บิกินี่
ค่ะก็ บิกินี่ชุดเดรสเซ็กซี่สายเดี่ยวเกาะอกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืมเป็นยังไงคนแถวนั้นเขาชอบทำหน้าอกกันบ้างไหมครับ
คนฝรั่งเศสจะไม่ค่อยชอบทำหน้าอกศัลยกรรมเท่าไหร่ ค่ะ
อืม
แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะขึ้น
ครับ เพราะแต่ก็คนเอเชียก็ทำกันเยอะแต่จริงฝรั่งก็ทำกันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะอ่า
ค่ะ เรื่อยๆแต่ก็สู้ทางบ้านเรายังไม่ได้
อ่า
ทางประเทศทวีปเอเชียจะเยอะกว่า
อ่า
ค่ะโดยปกติเนี่ยเห็นว่ามาจากฝรั่งเศสแปลว่าปกติก็คืออยู่ฝรั่งเศสเลย
ค่ะ
มีไป consult หรือดูคุณหมอที่ฝรั่งเศสไหม
เคยไปมาแล้วค่ะเมื่อไม่นานมานี้เอง
อ๋อ เคยเราก็เราไปถามหมอที่นั่นดูว่าเขาจะ
ค่ะก่อน
ให้ความเห็นอะไรยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ ยังไม่ พึงพอใจคือ
อืม
ไม่ตรง อะไรนะคะ
เขายังไม่ได้ตอบโจทย์เรา
ไม่ได้ตอบโจทย์ใช่ค่ะยังไม่ได้
คือโจทย์เราเป็นยังไงนะการเสริมของเราเนี่ยนะ
คือของเราเราก็อยากได้แบบ slope ออกธรรมชาติแล้วก็ดูแบบเราจะได้แบบเป็นคนที่ว่าไม่มีเอวไม่มีเว้าอะไรเลยทีนี้เราก็อยากทำให้มันออกมาแล้วก็ดูดีแต่พอ
เรา คือมันมีความคล้อยของหน้าอกแล้วก็ความไม่เท่ากัน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะแต่อันนี้คือคุณหมอที่ฝรั่งเศสเขาไม่ได้บอกอะไรรายละเอียดอย่างคุณหมอเลยค่ะ
ซึ่ง เขาก็ อาจจะไม่ได้วิเคราะห์อะไรให้ชัดเจนว่าเรามีปัญหาอะไรบ้าง
ไม่เลยค่ะแค่ ค่ะ แค่วัดบอกว่าหน้าอกไม่เท่ากันแล้วก็จะใส่ซิลิโคนรุ่นนี้ไซส์นี้โอเคไหมจบ
อือฮึ
แล้วก็ราคาแค่นั้นเอง
อ๋อฮะ เราก็เลยแบบเอ้ยไปถามคนอื่นด้วยดีกว่าเนาะมันก็มีเพื่อนเพื่อนเราก็ทำที่นี่พอดีอ่า
ค่ะแล้วพอดี ใช่ค่ะ เมื่อ3 เดือนที่แล้วแล้วก็ผลออกมาสวย แล้วก็ไม่มีอันตรายแบบคือดีหมดอะค่ะ
ก็เพื่อนคนไทยนี่แหละที่อยู่โน่นใช่ไหมครับ
เพื่อนคนไทยค่ะที่อยู่ฝรั่งเศสเหมือนกัน
ก็จริงๆก็มีคนอยู่ฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีอะไรเนี่ยก็เยอะแยะนะสวิตใช่ใช่ใช่ก็มีเยอะนะครับคนไทยในต่างประเทศ
เยอะใช่ไหมคะ ที่มาทำกับคุณหมอ
พวกออสเตรเลียเกาหลีญี่ปุ่นก็มีเนาะไต้หวันเงี้ยก็มี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เบอร์ไวทั่วอยู่อเมริกาอะไรก็มีนะฮะก็
ค่ะ
คือ ก็อาจจะเมื่อของเรื่องของการพูดคุยอาจจะคุยภาษาไทยเราสื่อสารกันได้มากกว่าหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความละเอียดในการที่จะให้คำปรึกษาด้วยแหละเพราะว่า
ใช่ อาจจะ ใช่ค่ะ
ปัญหาแต่ละคนเนี่ยมันจะมีปัญหาร่างกายที่มันไม่ perfect หรอกจะมีแบบหน้าอก สูงต่ำไม่เท่ากันกระดูกข้างนึงสูงต่ำหรือว่ามีหัวนมที่บางครั้งก็จะมีสูงต่ำต่างกันหรือว่ามีปัญหาของเนื้อนมที่มีเป็นนมจุกหรือนมหย่อนหรือว่านมที่มันเอียงอย่างเงี้ยนะครับเจอ
ค่ะ
ทุกคนแหละไม่มีใครที่เท่ากันหรอกนมเท่ากัน 100% นี่หายากแบบว่า 0.01% อะไรอย่างเงี้ยเลยตรวจแล้วก็แบบบอกคนไข้ได้ก่อนหรือเปล่าว่าเราจะเจอปัญหาเราจะยังเหลืออะไรเราต้องการความคาดหวังแบบไหนเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าบางคนต้องการถึง perfect มากสองข้างเท่ากันบางครั้งมันก็ต้องมีถึงขนาดว่าต้องไปตัดหัวนม
ใช่
ย้ายหัวนมหรือว่าการที่แบบ ทำหลายอย่างที่เพิ่มขึ้นน่ะซึ่งหมอว่ามันบางทีมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
การที่แบบมาคุยกันให้แบบละเอียดให้เข้าใจว่าเราต้องการสไตล์ไหนเนี่ยก็สำคัญอันนี้ก็คือตกลงเราก็เลือก ergonomic เนาะแล้วก็ 375กับ355ใช่แล้วก็ใส่เหนือกล้ามเนื้อร่วมกับเทคนิคไฮบริดฉีดไขมันตัวเองด้วยเพราะว่าขอแบบดีที่สุดขอแบบ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
slope หน้าอกมันมี2แนวเท่านั้นแหละทรงบางคนเขาจะโอ้มีทรงเรียกชื่อทรงอะไรมาเยอะแยะแต่ว่ามันก็หลักๆมันก็จะมีทรงที่แบบดูธรรมชาติเป็นความคล้อยด้านบนกับทรงที่แบบเนินชัดๆเป็นขอบขึ้นมาด้านบน
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ย ถ้ามาที่ Dreamclinicth ก็จะเป็นแนวธรรมชาติ แล้วคุณเอ๋รู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ยเป็นแนวธรรมชาติเพราะ
รู้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ไล่ไปดู
รีวิว
รีวิวเคสต่างๆนี่ก็จะพบว่าที่เนี่ยถึงจะทำเล็กทำเล็ก200ทำเล็ก200กว่าอย่างเงี้ยหรือว่าจะทำใหญ่ 300-400 ก็เน้นธรรมชาติเน้นว่ามันไม่ต้องไม่เกินตัวไม่ล้นออกข้างไม่แบบนมใหญ่จนมาแฝดหรือว่าใหญ่จนล้นมาเป็นขอบบล็อกขึ้นมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เทคนิคก็คือเราวัดซิลิโคนเลือกซิลิโคนให้ดีมีการแบบส่องกล้องเนี่ยมันจะยืดเนื้อใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคุยกันได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาไม่เหมือนกันแต่ว่าอย่าไปคิดว่าใต้กล้ามเนื้อคือดีที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่เหนือกล้ามเนื้อมันก็บางคนก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องมาชั่งใจว่า
ไม่เหมือนกัน
ข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างนะครับแต่ว่านี่ก็เลือกทำเหนือกล้ามเนื้อแหละแล้วก็เราจะยืดเนื้อเราจะปรับทรงนมที่หย่อนไม่เท่ากันเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเท่ากันมากขึ้นทรงที่มันเอียงๆเนี่ยเราก็มีการเย็บล็อกเย็บปรับให้มันใกล้เคียงกันมากขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการฉีดไขมันไฮบริดนี้ก็หมอก็แนะนำเพิ่มเพราะว่าในคนที่เนื้อด้านบนอาจจะไม่เยอะพอหรือว่ามีความที่กระดูกสองข้างไม่เท่ากันเนี่ย การเติมไขมันมันจะทำให้ดูแบบ ละมุนอะดูแบบขอบไม่เป็นขอบไม่เป็นบล็อกแล้วก็ดูความใกล้เคียงกัน
ไม่ เป็น
แบบมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
จะตอบโจทย์อะตอบโจทย์ความที่แบบดูเป็นธรรมชาติทำทั้งทีนึงแบบขอให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวมาพร้อมแล้วแหละ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เตรียมเข้าห้องผ่าตัดเตรียมดมยาสลบนะครับก็เดี๋ยวติดตามมาดูผลลัพธ์กันด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องจบไลฟ์แค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบหลังจากที่คุณเอ๋เนี่ยทำหน้าอกไปแล้วนะจะสวยถูกใจทรงจะปังจะปัวไหมโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย